ทำไมบางคนมีเท่าไหร่แล้วยังไม่พอ มีเท่าไหร่แล้วยังต้องทำร้ายคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง สิ่งที่คนเราเป็นตอนนี้มันกลับตาลปัตรกันหมดเลย เราไล่ตามชื่อเสียง ไล่ตามเงินทอง ไล่ตามผู้ชาย ไล่ตามผู้หญิง บางคนได้ผู้หญิงคนนี้มาไม่พอ ต้องนอกใจ ต้องไปส่องผู้หญิงคนอื่น ต้องมีคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ เพราะว่ามันไม่ใช่ความสุข ความสุขไม่สามารถเติมได้จากข้างนอก ตัวเราต้องรู้สึกดีพอก่อน ตัวเราต้องรู้สึกคู่ควรกับความรักก่อน เราถึงจะมีความสุข หลายๆคนที่เรามองว่าภายนอกดูประสบความสำเร็จ ทำไมเขายังต้องกินยาช่วยซึมเศร้า ทำไมเขายังมีความทุกข์อยู่ ปัญหาที่เราเจอในทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะติดเรื่องอะไรอะถ้าเรามองมันในความเป็นจริง เรามองมันในสภาวะที่เป็นจริง เราจะเห็นว่ามันมีต้นต่อ มันมีรากของปัญหา คุณดูตัวอย่างง่ายๆก็ได้ ทำไมนักแสดงหรือศิลปินบางคนถึงออกมาบอกว่าเขาเป็นซึมเศร้า ทำไมบางคนได้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วยังไม่พอ ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคม ต้องเป็นคนที่มีคนติดตามแบบนี้แบบนี้ เพราะว่าข้างในมันไม่พอ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ปัญหาของมนุษย์อ่ะส่วนใหญ่แล้วคือรู้สึกดีไม่พอ รู้สึกขาด รู้สึกไม่คู่ควรกับความรัก ไม่คู่ควรกับบางสิ่งบางอย่าง เลยต้องเอาของนอกกายมาเติมเต็ม ของนอกกายไม่ใช่แค่เสื้อผ้า ของนอกกายไม่ใช่แค่รถสปอร์ต ของนอกกายอาจจะเป็นยอด follower อาจจะเป็น ชื่อเสียงเนาะ อาจจะเป็นความดีความชอบ ถ้าคุณรู้สึกดีไม่พอ ให้คุณมีเท่าไหร่ ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ เพื่อนฝูงเยอะ แค่ไหน trauma social conditioning แผลในวัยเด็ก ทุกคนมีหมด เราไม่จำเป็นต้องเป็นทหารผ่านศึก เราไม่จำเป็นต้องโดนตัดแขนตัดขา เราถึงจะมี trauma คลื่นในสมองตอนที่เราเป็นวัยเด็กอะมันซึมซับง่าย มัน sensitive จากความเหงาก็ได้ การที่พ่อแม่เขาไม่มีเวลาให้เขา พ่อแม่ก็อาจจะหย่ากัน หรืออะไรก็แล้วแต่ เรากลับบ้านมาได้รางวัลมาจากที่โรงเรียน พ่อแม่ ลืมชม นี่เป็น trauma ได้ เราเก็บมาเป็นส่วนหนึ่งของ personality เรา เราต้องทำน้อยลง แล้วเป็นมากขึ้น นะครับ human being ไม่ใช่ human doing เราต้องทำน้อยลงแล้วเป็นมากขึ้น ซึ่งมันจะเกิดจากอะไร มันจะเกิดจากการที่เรา heal แผล การที่เราเคลียร์สิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ความเชื่อที่ว่าเราจะต้องไล่ตามบางสิ่งบางอย่าง ไล่ตามคนรักแบบนี้ ถ้าเราขาดเขาชีวิตเรา สมบูรณ์แบบไม่ได้ ถ้าคนนี้เขาไม่รักเรา เราจะเป็นทุกข์ มันจะมีบางอย่างในชีวิตเราที่ขาดหาย เราต้องไล่ตามเงินทอง การยอมรับ follower ชื่อเสียง human being ไม่ใช่ human doing นะครับ หลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราต้องทำพูดอย่างนี้ดีกว่าปัญหาของคนทั่วไปคืออะไรปัญหาของคนทั่วไปอาจจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์เรื่องสุขภาพเรื่องงาน ทุกคนมีประเด็นของตัวเอง ทุกคนมีสตอรี่มีเรื่องราวของตัวเองเนาะสิ่งที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้ประสบการณ์ที่เรามีมาตั้งแต่เด็กโตวัยรุ่น มันไม่ใช่ของเราด้วยซ้ำมันเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายส่งให้พ่อแม่ พ่อแม่ส่งให้เรา สภาวะจิตที่คุณมีอยู่บางคนเป็นซึมเศร้า บางคนมี anxiety กังวล กลัว มันไม่ใช่ของเราด้วยซ้ำความเชื่อที่เรามีความทุกข์ที่เรามี ปัญหาทางกายที่เรามีเนาะอันนี้ค่อนข้างเบสิกโรคบางโรคถูกส่งต่อมาจากบรรพบุรุษเรามาจากพ่อแม่เรานะมาสู่เรา บางคนปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นซึมเศร้าเขาอาจจะเป็นซึมเศร้า บางคนรูปแบบอาจจะเปลี่ยน พ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้เป็นมะเร็ง แต่พ่อแม่เขาอาจจะส่งต่อความเครียดความกังวลมาให้เขาทำให้เขาเป็นมะเร็งนะครับ รูปแบบมันเปลี่ยนได้ แต่ว่าสิ่งที่มันวนเวียนอยู่ในชีวิตเราอะสิ่งที่มันวนเวียนอยู่ในครอบครัวเราอะมันเหมือนเดิม ปู่ย่าตายายพ่อแม่เรามีความสุขประมาณไหน เรามีความสุขประมาณนั้น รุ่นปู่ย่าตายายเราอาจจะยากจนมาก พ่อแม่เราอาจจะมีเงินมากขึ้นเราอาจจะมีเงินมากขึ้น แต่ความเป็นคนของเราอะกับความเชื่อที่เรามีอยู่อะมันยังเป็นของเขาอยู่ แล้วมันจะไม่หายไปไหนนะ การที่คุณแต่งงานมีลูก การที่คุณประสบความสำเร็จด้านการงานด้านการเงิน ไม่ได้ทำให้ความรู้สึกข้างในลึกๆคุณเปลี่ยน สภาวะภายนอกไม่สามารถเปลี่ยนเรื่องภายในใจเราได้ ปัญหาของมนุษย์อ่ะส่วนใหญ่แล้วคือรู้สึกดีไม่พอ รู้สึกขาด เลยต้องเอาของนอกกายมาเติมเต็ม ของนอกกายไม่ใช่แค่เสื้อผ้า ของนอกกายอาจจะเป็นยอด follower อาจจะเป็นชื่อเสียง อาจจะเป็นการศึกษาระดับสูง หลายๆคนไปเรียนมหาลัยดีๆ หลายๆคนมีความอยากเรียน มีความอยากได้การศึกษาที่ดี หลายๆคนอยากได้ status เราจบที่นี่มานะ เราไปเรียนประเทศนี้มานะ อันนี้ก็เป็นของนอกกาย และการที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แปลว่าของนอกกายดีหรือไม่ดีนะ อะไรที่เป็นความสุขที่แท้จริง ได้เลื่อนขั้นในการงาน รู้สึกดีอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ ได้เงินเดือนมากขึ้น เสร็จแล้วกลับมาดูตัวเอง เออแล้วทำไมเรายังทะเยอทะยานต่อล่ะทำไมบางคนได้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วยังไม่พอ เพราะว่าข้างในมันไม่พอ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ มันถึงมีการติดไง addiction addiction บางคนติดช้อปปิ้ง ได้เสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้มาอ่ะไม่พอต้องไปหาตัวนี้ต้องไปหาสีนี้ ต้องไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างนี้เนาะบางคนได้ผู้หญิง คนนี้มาไม่พอต้องนอกใจต้องไปส่องผู้หญิงคนอื่น ปัญหาของคนไม่ใช่เจ้าชู้ ปัญหาของคนไม่ใช่โลภปัญหาของคนไม่ใช่โกงกินซะทีเดียว รากของปัญหา คือแผลที่เขาถืออยู่ สิ่งปลูกฝังที่เขามีมาในชีวิต ปู่ย่าตายายส่งให้พ่อแม่ พ่อแม่ส่งให้เรา ความคาดหวังวัยเด็ก อ่า เราจะต้องเรียนให้ได้เกรดแบบนี้นะ ต้องติดมหาลัยแบบนี้นะ ต้องทำงานดีๆ มีหน้าตาในสังคมแบบนี้นะ ความคาดหวัง กับแผลที่พ่อแม่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องได้แบบนี้ เราถึงจะดีพอ เราต้องได้แบบนี้เขาถึงจะรักเรา อันนี้แหละสร้าง human doing ไม่ใช่ human being ตอนเราเป็นเด็กอ่ะ ก่อนที่จะมีสิ่ง มลพิษเหล่านี้ อืม เราแค่อยากจะเล่น เราแค่อยากจะวิ่งเล่น เป็นเรา เราอยากวาดรูป เราอยากอยู่กับธรรมชาติ เราแค่เป็น เราไม่ได้ต้องพยายาม เนาะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้จะลดค่า ความขยันหมั่นเพียร discipline ความมีวินัย เนาะ ความตั้งใจ ความแน่วแน่ พวกนี้สำคัญหมด ผมแค่บอกว่าถ้าเรา ฉายสิ่งพวกนี้ส่ง ความมุ่งมั่นพวกนี้ ไปในทางที่มัน ตรงกับตัวเรา ไม่ใช่ทางที่เราอยากจะพิสูจน์ให้คนเห็น หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเราจะดีขึ้น เนาะ ความสัมพันธ์ก็ได้ คนที่เขาแค่เป็นเขา เป็นตัวเขาอยู่นิ่งๆของเขา แล้วมีคนที่จริงใจเข้ามาหาเขา ต่างกับคนที่ต้องพยายามเสแสร้งไปตีสนิทคน ต้องเฟกเพื่อให้คนมองเขา ต้องลดคุณค่าในตัวเอง เพื่อให้คนชอบเรา นะอันนี้คือ human doing ไม่ใช่ human being สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะให้ตัวเองได้คือการ heal ตัวเอง เราไม่ได้มีปัญหา แต่เรามามีประสบการณ์บนโลก และประสบการณ์พวกนี้มันจะดีขึ้น เมื่อเรา heal ตัวเอง เนาะบางคนหน้าที่การงานการเงินดีอยู่แล้ว แต่ไม่มีความสุข heal ตัวเองได้ บางคน ติดเรื่องความสัมพันธ์ มีคู่กี่คู่ก็ผิดหวัง บางคนติดเรื่องสุขภาพ กายและจิต เนาะสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถให้ตัวเองได้คือการ heal ตัวเอง การ heal ไม่ใช่ positive affirmation ไม่ใช่การมองกระจก แล้วบอกว่าเราดีพอ เราคู่ควร การ heal ไม่ใช่การเอาความดีมากลบแผลที่เรามีอยู่ การ heal คือเราเห็นตัวเองมากขึ้น เห็นความเป็นจริงสภาวะเป็นจริงมากขึ้น เราอาจจะถามตัวเอง ผมเรียกว่า ห้า why ถามว่าทำไม ทำไมเราอยู่ในสังคมเราถึงปฏิบัติตัวแบบนี้ อ๋อ เพราะเราอยากพิสูจน์ตัวเอง ทำไมเราอยากพิสูจน์ตัวเอง อ๋อ เพราะว่าตอน เรียนประถม คนไม่ให้ค่าเราเลย เพื่อนเราดูถูกเรา ทำไมเพื่อนเราดูถูกเรา ทำไมสิ่ง ทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ อ๋อ เพราะว่าที่บ้าน ไม่มีใครสนใจเราเลย เราทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็โดนดุแล้ว ถาม why ห้าครั้ง แล้วคุณจะไปถึงรากหรือคุณจะเข้าใกล้มาก อันนี้คือความเข้าใจ ความเข้าใจที่ บางคนอาจจะเขียนเอง บางคนอาจจะไปหา therapist อันนี้คือความเข้าใจ อันนี้ยังไม่ได้ heal นะ โอเค มีความเข้าใจ เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เรามี awareness เรารู้กลไกของมัน การ heal เนี่ยมันจะไปลึกกว่านั้น มันจะเปลี่ยนคนที่คุณเป็น มันจะเปลี่ยนคุณจากภายใน หลาย ๆ อย่างที่เราเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ หรือที่เราไปหา นักบำบัด เราไปหาโค้ชแบบนี้มา แล้วมันยังเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ เพราะ สิ่งที่เราเป็นลึกๆอ่ะ มันเป็นระดับ จิตใต้สำนึก แต่สิ่งที่เราปากเปล่ากันบางทีอ่ะ มันเป็นระดับจิตสำนึก subconscious กับ conscious subconscious นี่กุมชีวิตเราอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกอย่างการกระทำของเรา นิสัยเรา การที่เราไปไล่ตามผู้หญิง การที่เรารู้สึกตัวเองด้อยค่าบางอย่าง พวกนี้เป็น subconscious มันไม่สามารถแก้ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย กับการที่เราอาจจะแค่ คุยกับใครสักคนหนึ่ง หรือการที่เราเขียนลงไดอารี่ หรือการที่เรานั่งสมาธิ มันต้องไปลึกกว่านั้น มันต้องเปลี่ยน แพทเทิร์นของเราในระดับจิตใต้สำนึกในระดับพลังงาน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมกับทีมของผมทำอยู่ การเคลียร์ลึกในระดับพลังงานแรงกรรม สิ่งที่ปู่ย่าตายายส่งให้พ่อแม่ พ่อแม่ส่งให้เรา หลายๆอย่างที่คุณเจออยู่ตอนนี้ พ่อหรือแม่คุณก็อาจจะเคยเจอมาแล้ว บางคนเป็นผู้หญิงโดนนอกใจอย่างเงี้ย แม่คุณก็เคยโดน ยายคุณก็เคยโดน หลายคนเป็นผู้ชายที่ขาดความมั่นใจ มีความขี้กังวล พ่อหรือปู่คุณอาจจะเป็น มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่คุณจะมา แก้ได้ ซะทีเดียวในระดับ ความลึกการพูดคุย แต่มันเป็นการที่เราต้องลงไปทำงานภายใน และการทำงานภายในเนี่ยก็มีหลายแบบ มีแบบที่ work นิดนึง work มาก มีระดับที่อย่างที่ผมบอก เปลี่ยนคนที่คุณเป็น เปลี่ยนเซลล์ เปลี่ยน ดี เอ็น เอ โรคภัยไข้เจ็บหายได้ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมาจากสภาวะจิตเรา เราเครียดสะสมทุกวันจนเราเป็นโรคกระเพาะนะ ถ้าคุณอยากเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น อยากฮีลตัวเองจริงๆ อยากประสบความสำเร็จ เนาะ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะ แต่อยากประสบความสำเร็จในตัวเอง ดึงคุณค่าในตัวเองกลับมา อยากรู้สึกดีพอ สามารถเช็คดูในลิงก์ใต้กล่องได้ คุณสามารถ educate ตัวเอง เรียนรู้ แนวทางใหม่ๆ เรียนรู้การฮีลที่มันลึกกว่าในระดับที่สังคมรู้อยู่ตอนนี้ นะครับ ในยุคนี้ จิตบำบัดอาจจะไม่พอ การเอาความรู้สึกดีชั่วชั่ววูบมากลบคุณ อาจจะไม่ได้แก้ ปัญหาในภาพใหญ่ นะครับ ใครที่สนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ผมอยากให้เช็คดูในลิงก์ใต้กล่อง นะครับ เราลองมองดูในสังคมของเราทำไมบางคนมีเท่าไหร่แล้วยังไม่พอ มีเท่าไหร่แล้วยังต้องทำร้ายคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง สิ่งที่คนเราเป็นตอนนี้มันกลับตาลปัตรกันหมดเลย เราไล่ตามชื่อเสียง ไล่ตามเงินทอง ไล่ตามผู้ชาย ไล่ตามผู้หญิง สิ่งเหล่านี้ถ้ามันจะเป็นความบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติ เป็นอะไรที่ทำให้เรา มีความสุขที่แท้จริงได้อะ มันควรจะเป็นแค่ผลพลอยได้ ของคนที่เราเป็น เงินทอง ชื่อเสียงด้วยก็ได้ คนรัก ความสัมพันธ์ ทุกอย่างควรจะเป็น ผลพลอยได้ของคนที่เราเป็น มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องไปไล่ตาม ความเข้มงวดความไม่เข้าใจของผู้ใหญ่ทำให้เด็ก ลดคุณค่าในตัวเอง แล้วมันไม่สนุกเลย ชีวิตที่เรามีแผลที่เราไม่มีคุณค่า เราจะทำอะไรเราก็ทำไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เราเจอคนที่เราชอบ เขาก็ไม่ชอบเรา เรามีความฝันมีสิ่งที่เราอยากทำ เราก็ไม่กล้าทำมัน มันคือการดูตัวเอง มันคือการ หลับตาแล้วดู